Thank you เรดมอรสตัวเรดมอรสด้วยครับโอ้โหเรดมอรสนี่ผมอยากจะบอกว่าสุดยอดสุดยอดมากคันเทปสวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านนะคะเข้าสู่รายการ ready ไปเลยค่ะอ่าเป็นรายการที่ต้องบอกนะคะว่าวันนี้เนี่ยห้ามพระเด็ดขาดใครที่ อยากจะมีผิวพรรณที่สดสวยนะคะรวมไปถึงรูปร่างรวมไปถึงเรื่องของสุขภาพต่างๆเนี่ยห้ามพลาดเด็ดขาดกับรายการ Lady ้ i n ง,งถูกต้องห้ามพลาดเลยนะคะและวันนี้ค่ะสำหรับสาวๆหลายคนนะคะที่บอกว่ามีคําถามหลายคําถามเกี่ยวข้องกับคาราพัสเพราะว่าตอนนี้เนี่ยต้องบอกว่ากระแสรเรามาแรงมากยอดขายมาเป็นเท่าไหร่ดูไหมคะยอดขายมาเป็นอันดับหนึ่งของประเทศ สุดยอดนะคะและต้องบอกว่าครองใจมาเนี่ยตั้งแต่เปิดตัวมานะคะจนถึงตอนนี้เนี่ยก็เกือบปีแล้วครองใจสาวๆทั่วประเทศเลยทีเดียวผมไม่อยากจะเชื่อเลยว่าผมไม่เป็นพิธีกรเนี่นะครับได้ข่าวได้รับกระแสมาตลอดเกี่ยวกับ Color Pass คาราพาสบอกว่าเดือนหนึ่งขายได้เป็นล้านเดือนเกินกล้าน,น <ะ S 1> กล่องไม่ใช่ไม่ใช่ว่าล้านบาทล้านกล่องเป็นล้านกล่องครับ ไม่น่าเชื่อแล้วเชื่อไหมคะว่าแต่ละเดือนเนี่ยนะคะยอดเติบโตเติบโตโต,โต,ข,โตขึ้นโตขึ้นตลอดเลยเพราะว่าของเขาดีจริงแล้วมีคนใช้แล้วก็ซื้อซ้ําซื้อซ้ําซื้อซ้ําแต่ครับอะไรที่มันดีอะไรที่มันเด่นอะไรที่มันดังแน่น,น,นรรยนะครับโดนก๊อปปี้โดนลอกเรียนแบบ เพราะว่าของดีของเด่นของดังนี่แหละคะ่ะที่หลายคนจะสับสนบแล้วอะไรคือจริงอะไรคือปลอมจะรู้ได้ยังไงจะสังเกตได้ยังไงวันนี้แหละคะ่ะตอบข้อ ข้องใจตอบคำถามทุกข้อเลยทีเดียวครับผมเพราะวันนี้เราได้รับเกียรตินะคะจากท่านรองประธานบริษัทสตาร์ซันชัยค่ะผู้จัดจำหน่ายผลิตภัณฑ์อาหารเสริมคาราพัสนั่นเองที่จะมาช่วยไขข้อข้่องใจกับเรานะคะว่าอะไรของจริงอะไรของปลอมมีวิธีการดูอย่างไรเพราะถ้าคุณใช้ของปลอมแล้วนะคะโอ้โหคุณไม่คุ้มบอกได้คำเดียวว่าไม่คุ้มเลยอะไรจะตามมาอะไรจะเกิดขึ้นเดี๋ยวไปคุยกับท่านรองประธานเราดีกว่าต้อนรับเลยนะคะท่านรองประธานบริษัทสตาร์ซันชยัยคุณเจี๊ยบพัชราผ่อสีแก้ว ค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีครับท่านรองครับสวัสดีค่ะท่านรองสวยเหลือเกินไม่สวยเป็นไงฮะอยากจะให้ย้อนรีลันเทปเก่าๆที่เคยมาท่อกับเราเดีอาภาพมาให้ดูสมัยก่อนละ3มเดือน6เดือนเกเดือนปีหนึ่งว่าพัฒนาการพัฒนาการของคาราพัสเนี่ยเป็นอย่างไรปกติอายุมากขึ้นเขามีแต่จะแก่ลงแต่อันนี้ส่วนทางของเขายิ่งยิ่งอายุมากยิ่งสวยใช่ ยิ่งสวยคืนมีหลายคนทัดไปคะพี่เจี๊ยบคะเยอะมากน้องป้องจนพี่เนี่ยก็สงสัยตัวเองว่าทําไมพี่ถึงเปลี่ยนแปลงได้ขนาดนี้ไปทําสัญญกรรมไม่ขอถามตรงๆเลยพี่ไม่ได้ทําสัญญกรรมอะไรน้องป้องอย่าว่าแต่เวลาพี่จะไปนั่งร้านเสริมสวยเลยแค่จะนอนพี่ยังไม่มีวลาได้นอนแต่ี่เชื่อันเชื่อที่สองที่สามทุกคืนเพราะพี่ต้องเช็คเวลาออกทีวีออกรายการของเราเนี่ยเอาดูแบหมดใช่ แล้วแล้วในลักษณะที่พี่เนี่ยมดลูกพี่ก็ไม่มีคุณไทยพี่ก็ไม่มีลูกก็สิไม่มีลูกประจำเดือนก็ไม่มีไม่มีค่ะเออทำไมผิวพันธ์ปกตินะไม่ไม่มีวัลูกนะหุดหงิดแล้วใครพูดอะไรไม่เข้าใูไม่ผิวพันธุ์จะไม่เป็นอย่างนี้แต่ไม่ใสสว่างกระจ่างสดใสแต่แห้งกล้าแล้วหนองข้วและที่สําคัญนะน้องป้องพี่ไม่เป็นประจำเดือนเสร็จแล้วเนี่ย พี่ยังเป็นซีดในรังไข่ที่เราเคยพูดกันอ,ะอ,อ่ะอ๋อแล้วทีนี้เนี่ยพี่ก็ทานตัวนี้ไปตอนนี้รู้สึกจะประมาณแปดเก้าเดือนแล้วค่ะแล้วเมื่อวันที่สิบธันวาเนี่ยค่ะพี่ไปเช็คที่โรงพยาบาลที่พี่รักษาอยู่ประจำมีหมอประจําเขาอุนตาซาวพี่ค่ะแล้วทีนี้เนี่ยคุณหมอก็บอกว่าพี่เจี๊ยบไม่ต้องมาโรงพยาบาลแล้วนะเพราะว่าไม่มีอะไรให้ให ให้เช็คแล้วอะซีดที่มันเป็นหกเซนเนี่ยมันฟอหายไปหมดเลยคุณไทยจนพี่พี่เนี่ยพี่ก็แปลกใจเนาะแปลกใจอ่ะใช่แล้วทีนี้พี่ก็เขาก็ส่งตัวพี่ไปหาอาจารย์หมออีกตรวจให้แน่ใจอีกครั้งอาจารย์หมอก็บอกว่าคุณเจียบหมอไม่นัดแล้วนะ เพราะว่ามันไม่มีอะไรไม่มีอะไรติดใ้มาเช็คแล้วใช่สุขภาพดีแต่ว่าคุณไปทําอะไรมาทําไมหน้าคุณใสดูไม่เหมือนไม่สงสัยเรื่องอะไรจะไม่สงสัยว่าทําไมซีถหายไปแต่สงสัยว่าทาไมหน้าใสอาจารย์อาจารย์หมอยังบอกว่าสวยขึ้นเยอะเลยนะก็เลยบอกว่าพอดีทานอาหารเสริมอยู่ตัวหนึ่งคุณหมอแต่เราก็ไม่ได้บอกยี่ห้อคุณหมอเขาก็แบบว่าอแปลกใช่แปลกแล้วทีนี้เนี่ยปกติเนี่ย คนไม่มีมดลูกนะคุณใช้หงุดหงิดงุดหงิดใช่นอนไม่หลับเหมือนเป็นเขาเรียกว่าเหมือนไวทองเลยใช่ก็คือก็คือไวทองนั่นแหละมันไม่มีประจำเดือนมันไม่ครบวงจรสำหรับสุภาพสตรีใช่ไหมแต่ละเดือนพอเราไม่มีประจำเดือนเนี่ยมันก็เหมือนเราเป็นไวทองแต่อาการพวกนอนไม่หลับงุดหงิด พี่น้อยใจพวกนี้พี่ไม่มีอะไม่มีใช่อันนี้จริงๆพิสูจน์แล้วจะยิ้มแย้มตลอดเจอเจอญี่ไหนเวลาอะไรจะไม่มีกันไม่มีไม่มีไม่มีไม่ยิ้มตลอดยิ้มก่อนยิ้มตลอดจะไม่มีช่วงนี้หงุดหงิดไม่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 มีไม่มีจนท่านประธานอน่ะเวลาแกไปเจอใครเนี่ยแกจะบอกเลยว่าพี่เนี่ย แปลกไม่หงุดหิดไม่อะไรไม่เหมือนคนไม่มีประจำเดือนแกพูดหลายหลายคนแล้วยิ่งนี่ไปเจอไปจับคนที่ขายของปลอมคาราพัทไม่ใช่หุดหิดนะยิ้มก็บบอกให้ท่านลองฮะอันนี้จะต้องโกรธนะอกนนี้่ราต้องโมโหนิดนึงช่วยกอดนิดเดีช่วยกอดนิดนึงย่ยยิ้มอยู่ั่นน่ะจริงๆคือไม่ค่ะแล้วแปลกนะลูกป้องค่ะ พี่ทานอยู่ประจําก็คือเช้าสองก่อนนอนสองเท็นรับความสวยใช่ค่ะบวกกับตัวเลดมอดด้วยครัโอ้โหเลสมอดนี่ผมอยากจะบอกว่าสุดยอดมากคันเทพอยากจะให้กล้องเนี่ยซูมแขนพี่อ่ะกล้องจ๋าซูมมาหน่อย แล้วน้องน้องป้องลองจับพี่นะขออนุญาตนะคะเพชรสวยนะพี่เพชรสวยไม่ใช่เพชรค่ะให้จับอยู่หนังอายุ45พี่ช่ไมพี่ถึกไปงุึงมากจึงได้ขนาดนี้แที่จริงแล้วเนี่ยคนที่ไม่มีมดลูกเนี่ยมันจะไม่อย่างนี้ผิวผิวมันจะไม่อย่างนี้นะปกติเนี่ยจับเลยยุ่ยไปหมดแล้วใช่แต่อันนี้จะบอกว่าแม่คุณทัศก็จับด้ดิทำไมกล้ามเนื้อพี่แข็งแรงมากใช่ไม่ฉีดอะไรนี่มาเปล่าไม่กล้ามเนื้อแข็งแรงมากคือว่าคือแน่นอะ เพราะว่าตัวค<ข>าร<ล>พัทเราเนี่ยมัน<ฮ>ะจะช่วยในเรื่องของการกระชับกล้ามเนื้อทุกส่วนอแล้วก็ วิตามินซีก็จะทําให้ผิวเรากระจ่างใสพวกฝ้าพวกกระจุดด่างดาก็ลดลง่แล้วที่สําคัญนะน้องป้องของเราเนี่ยไม่มีคูต้าไทโอนซึ่งเวลาทานเข้าไปเนี่ยถ้าเราหยุดทานมันจะดํำแต่วิตามินซีมันจะค่อยๆผิวกระจ่างใสขึ้นไปตามขั้นตอนใช่ค่ะมันไม่ใช่ตัวเร่งไม่ใช่กินปุ๊บขาวปั๊บพอคุณหยุดกินปุ๊บเหี่ยวเลยทีนี้ดำดำนี่จะรักษายากถึงบอกไงว่าคาราพัสเนี่ย จะช่วยคุณเนี่ยขาวขึ้นใสขึ้นแล้วก็ปรับให้มันขาวยาวนานยิ่งขึ้นเป็นขาวแบบธรรมชาติมเมื่อก่อนที่ออกรายการนะคุณผู้ชมครับผมอยากจะบอกว่าน้องป้องเป็นคนที่ขาวมากค่ะแล้วคุณท่านรองเนี่ยก็มาท้อกับน้องป้องเนี่ยค่ะเทปแรกนะต่างกันมากดูแบบว่าต่างกันมากแต่เดี๋ยวนี้คุณผู้ชมดูครับแตงหน้าแล้วนี่จะคล้ายๆกันแล้วนะขึ่งไม่น่าเชื่อว่าว่าคืออะไรทําให้ มันเกิดปรากฏการณ์อย่างนี้เกิดขึ้นมาได้เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยเพราะว่าอ่าถ้าเทียบจากกรรมพันธุ์จริงๆเนี่ยคุณพ่อคุณแม่พี่เจี๊ยบก็พี่ถ้าแม่พี่นะแม่พี่เป็นคนใต้ค่ะดํามากนะสามีก็เป็นคนใต้ก็เท่เสพแต่สิ่งดำๆก็ไม่ได้เพื่ออย่างนี้แล้วก็เจอกพี่พี่น้องญาติพี่น้องพี่เจี๊ยบจะขาวที่สุดใช่ขาวกว่าเพื่อน พี่คือพื้นฐานพี่คนใต้มันก็ค้ำอยู่แล้วคุณยานะแต่ตอนนี้เป็นเป็นคนชาวจีนไปแล้วจะบอกถึงจะได้บอกคุณผู้ชมทางบ้านที่หลายคนบอกอ้าวก็พี่ขาต้องแต่กําเนิดเนี่ยไม่จริงไม่จริงค่ะเพราะว่ากรรมพันธุ์บางคนกรรมพันธ์มาค้ำแต่โตขึ้นโตขึ้นขาวใสขึ้นตัวอย่างไม่แล้วแล้วเออท่านองครับมีเอฟเฟกอะไรไหมเกี่ยวกับร่างกายที่รับประทานเข้าไปตอนนี้นานเป็นเกือบปีแล้วใช่ไหมมันมีอะไรที่แบบว่า ไม่มีนะที่ผลเสียมีบ้างไหมไม่มีเลยไม่มีเลยไม่จะบวกอย่างเดียวใช่ไม่ไม่ไม่มีไม่มีข้อที่จะติเลยใช่ไหมเว้ยมันมันข้างเคียงแล้วแล้วพี่ไม่ได้ทานเอ่อคืนละเม็ดนะพี่สี่เม็ดต่อวันหนง่งต่อวันใช่เท้าสองเ้าสองใช่แล้วมีหลายหลายคนถามว่าพี่เจี๊ยบแล้วถ้าเราทานเยอะๆมันจะมีผลอะไรไหมเออใช่แล้วก็เลยพี่ก็เลยบอกว่าถ้าเราอายุมากขึ้นนะถ้าเกิดว่าเรา ฮอร์โมนเราจะลดลงถูกไหมผู้หญิงเนี่ยอายุมากขึ้นเนี่ยฮอร์โมนก็ไม่มีใช่ไม่มีทีนี้เนี่ยถ้าเราหยุดเราไม่หาอะไรเสริมเข้าไปเราจะเหี่ยวเราจะย่นเราจะแก่แต่ถ้าเกิดว่าอายุเรามากขึ้นเนี่ยเราเติมตัวคาราพัทลงไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆไม่จาเป็นต้องสี่เม็ดหรอกน้องป้องค่ะแค่คืนละเม็ดหรือคืนละสองเม็ดก็พอมันเหมือนตะเกียงอ่ะถ้าเราเติมน้ํามันอยู่ตะเกียงก็ไม่ดับ ก็เลยอยู่กัที่ไปอย่างนั้นมันก็จะสวยขึ้นสวยขึ้นเห็นไหมพี่ท้ายที่เราสัมภาษณ์เคสหลังๆมาเนี่ยเห็นเขาบอกกินแค่คืนวันละเม็ดวลเม็ดก็เห็นผลแล้วแต่ถ้าเกิดว่าใครที่อยากจะให้มันเร็วได้ผลรวดเร็วเร่งก็เช้าสองเม็ดกลางคืนสองเม็ดก็สามารถที่จะ มีผิวพรรณและมีร่างกายมีสุขภาพที่ดีนะครับดูสีดูโลโก้สตาร์าันชัยค่ะถ้าไม่มีโลโก้อย่าซื้อนะคะถ้าเขาซื้อ,น,ะะอนี่ตุ่มสามีเธอเป็นยังไงบ้างรหรอเล่าให้ฉันฟังหน่อยสิฉันไม่อยากจะพูดเธอสามีฉันเนี่ยนะจ๊ะเขาเป็นคนอ่อนอ้อนชอบเอาใจฉันเป็นที่สุดเลยล่ะเหมือนสามีฉันเลยอะชอบแอบทำเซอร์ไพรส์ฉันทุกทีเลยอะ หน,นั่นไงก็น okay. <The> <I> ้องเขาดูแลตัวเองดีก็คงไม่ต้องมีคำบรรยายผลิตภัณฑ์เสริมอาหารคารพัทอ่ะลองเลยละกันตาสันชายประกาศเตือนคารพัทของแท้ต้องจัดจำหน่ายโดย บริษัทตาสัญชายจำกัดเท่านั้นคารพัดของแท้กล่องต้องมีสีสันสดใสไม่หมองคล้ำและต้องมีโลโก้ลายน้ำบริษัทตาสัญชายรอบกล่องคารพัดของแท้ต้องมีหนึ่งแผงบรรจุ20บแคปซูลเท่านั้นและจะต้องมีโลโก้บริษัทตาสัญชายจำกัดตัวอักษรสีน้ำเงินที่แคปซูล สำหรับพัฒนาการกล่องแบบใหม่ของคาราพัสนั้นจะต้องมีสัญลักษณ์เด่นกันปลอมเป็นจุดสังเกตและมีข้อความว่าของแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์สตารันชัยจะต้องมีตัวการ์ตูนผู้หญิงและเป็นภาพสามมิติถือว่าเป็นของแท้ร้อยเปอร์เซหากผู้ใดพบเห็นคาราพัสลักษณะแตกต่างจากนี้แสดงว่าเป็นของปลอมแจ้งมาได้ที่บริษัทตารันชัยจำกัดโทร 085 306 6515ด่วนระวังหากรับประทานของปลอมเข้าไปอาจทำให้เกิดอันตรายต่อสุขภาพคารพัสของแท้ต้องซื้อจากตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศของสตาสัญชยัยจำกัดเท่านั้น อย่างที่บอกว่าของมันดีเกิดการซื้อซ้ำซื้อซ้ำปากต่อปากยิ่งดังยิ่งกระแสมาแรงขึ้นแน่นอนของปลอมโอ้โหตอนนี้เป็นสิ่งที่พวกเรานีครับกุ้มใจนะครับมีปัญหาเกิดขึ้นมาแน่นอนเพราะว่า1คือไม่ได้กุ้มใจว่าเราขายไม่ได้นะเราขายได้แต่เป็นห่วงผู้บริโภคผู้บริโภคที่เข้าซื้อของปลอมเข้าไปรับประทานเนี่ยร่างกายเขาจะได้รับ สารอาหารอะไรก็ไม่เพราะเราไม่รู้เขาใส่อะไรเข้าไปในของปลอมอันนี้คือเราเป็นห่วงที่เราเป็นเดือดเนื้อร้อนใจเพราะเราเป็นห่วงตัเองสุขภาพของไม่ใช่คุณทําของปลอมมาแล้วเราจะขายไม่ได้แล้วขายได้เราไม่มียอดตกอยู่แล้วแต่เป็นห่วงคนที่เขาซื้อของถูกใบเนี่ยตอนเนี้ยมันมีปัญหาครับถ้าลอง เดี๋ยวจะให้ท่านรองเนี่ยช่วยอธิบายนิดนึงนะคะว่า,าวิธีการดูดเลือกอซื้อว่าอันไหนของปลอมของจริงดูอย่างไรเพราะตอนนี้ประชาชนสับสนมากเพราะของปลอมเราก็ไม่รู้มันอาจจะเกลื่อนไปหมดแล้วมันมีวิธีการอย่างไรอ่ะตอนนี้เอาตอนนี้เนี่ยของแท้ของเราเป็นยังไงคะปัจจุบันนีครับะะผมตอนนี้ฟังและดูให้ดีนะครับคุณผู้ชมครับทีนี้นะค่ะพี่ก็ได้พกของปลอมมาด้วยเพราะพี่ไปจับมาอ๋อ,อ,อจับ,จ,บจับหน้ายังยิ้มยิ้มอยู่อยู่นีฮะตอนที่จับ เทีนี้ให้คุณใช้แกะของปลอมก่อนอ่าได้ครับเดี๋ยวผมจะแกะนะครับนี่<ก><ก>คือก็สังนี่คือของะะปลอมนะครับรดูไว้เลยนะครับนี่คือของปลอมและของจริงเนี่ยมันจะแตกต่างของจริงอ่าีแบบที่เดี๋ยวคุณไทยแกะก่อนค่ะแกะของปลอมก่อนเลยอันนี้แกะสดๆร้อนๆเลยนะคะกล้องซูมไปที่ของปลอมเลยค่ะอ่าสังเกตสังเกตดูสีก่อนนะคะอ่าดูสีก่อนสีของปลอมเนี่ยจะ สีจะคล้ำจะเข้มอ่าเข้มเลยเข้มมากค่ะแล้วดูเตี้ตัวกระตูนตัวกระตูนตุ๊กตาจะออกค้้ำเหลืองเหลืองคล้ำไม่สดใสไม่สดใสไม่สวยแล้วทีนี้โฮโลแกรมค่ะฮโลแกรมก็คือว่าฟอยล์เนี่ยตรงพื้นพื้นของปลอมเนี่ยมันจะหยาบอมันจะหยาบแล้วก็ดูตรงตัวคาร่า โดยตัวคาร่าตัวนี้จะไม่จะไม่มีการกัดลายของเราในในทางโรงงานกล่องเนี่ยเขาจะเรียกว่ากัดลายตรงฟรอนต์ของคําว่าคาร่าที่เป็นสีทองทองอะนะคะจะค่าของแท้จะกัดลายแต่ของปลอมตรงเนี้ยมันเรียบเรียบเลย่มันไม่กัดลายทีนี้ที่สําคัญที่สุดนะน้องป้องสังเกตเลยสังเกตเลยว่าถ้าเป็นของแท้นะค่ะ ของแท้จะมีลายน้ําเป็นโลโก้สตาสัญชัยแต่ของปลอมไม่มีเป็นวงๆๆของปลอมไม่มีนครับี่ทั้งกล่องเลยไม่มีไม่มีลายน้ําเป็นยังไงฮะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวท่านลองลองให้ดูลายน้ำตรงนี้เลยอันนี้ของแท้นะครับส่อันนี้ของแท้ค่ะของแท้นี่จะมีเดี๋ยวนะฮะลายน้ำลายน้ำกลมๆเป็นโลโก้ของบริษัทสตาสัญชัยใช่ใช่ค่ะ เป็นกลมแล้วตรงสังเกตที่ฟอนต์รอบกล่องด้วยนะรอบกล่องด้วยอ๋อมีรอบทังหมดเลยมีรอบกล่องของสตาร์ซันชัยใช่ค่ะข้างหลังก็ก็จะมีโลโก้สตาร์ซันชัยมีโลโก้ขางปลอมไม่มีใช่ค่ะมีเขียนว่าการ่าตัวหนังสือหนังสืออย่าไปยุ่งเพราะว่าหนังสือนี่เหมือนกันหมดอ่าเหมือนกันหมดหนังสือมันก๊อปมันก๊อปจากของใช่ก๊อปจากนี้ไปหนังสืออย่าไปสนใจดูดูข้างในข้างในนะครับของปลอมให้ดูข้างในของนี่ครับของปลอม สีเสือเหมือนกันหมดฉีกออกมาแล้วไหมฮะหรือยังไม่ต้องฉีกเดี๋ยวดูเลยค่ะฉีกเลยค่ะของแท้อันนี้ของแท้อันนี้ของปลอมอันนี้ของปลอมเดี๋ยวกล้องซูมเข้ามาก่อนอันนั้นของปลอมที่ที่พี่ไทยถืออยู่คือของปลอมนะคะที่น้องป้องเนี่ยของแท้ที่มือป้องอยู่ตอนนี้นะคะดูแลสีต่างกันเลยของแท้งาวับป้องแล้วสังเกตดีมาเทียบกันหน่อยไหมพี่ไทยใกล้ๆกันหน่อยีจะเทียบกันหน่อยสังเกตดูง่ายๆของปลอมค่ะจะเป็นทรงฟอยล์เล็กอ่าอ่า แต่ของแท้ฟอยจะใหญ่อทีนี้คุณใช้แกะข้างในอ่าต้องป้องแกะข้างในอันนี้นะคะฟอยจะใหญ่นะคะของแท้นะคะอันนี้คือของปลอมอุยเป็นอย่างนี้สองแผงเป็นสองแผงนะของปลอมแต่ท้านนะคะโอ้โหห่วงใยจริงๆกับคนที่เขาซื้อของปลอมเข้าไปรับประทานนี่คุณทายคุณทายช่วยแกะอุณยคุณทายช่วยแกะนิดนึงครับผม สังเกตข้างนอกนะคะไปถึงข้างในตอนนี้ไล่ตามมาถึงข้างในแล้วนะคะของฟองตอนนี้ของลอมตอนนี้นะคะจะมีสองแผงแผงละสิบแคปซูลแต่พอเป็นของจริงป้าบนี่ค่ะนี่เลยกล้องซูมเลยค่ะกล้องซูมมาเลยนี่ของจริงนะคะตอนนี้ในแผงเนี่ยนะคะจะมีในในซองจะมีหนึ่งแผงและหนึ่งแผงนี่มียี่สิบแคปซูลความนุ่มความ ความมีความโอเคเมื่ากี้เมค่อกีวเขียนว่าคาร่านี่เห็นไหมคาร่าพัสอย่างนี้นะคะและตัวเม็ดแคปซูลจะมีจะมีปั๊มโลโก้สตาร์สันชัยทุกเม็ดเข้ามาเลยทุกเม็ดนะครับนี่โลโก้สีฟ้าแบบนี้ผิดกับของปลอมของปลอมนี่เม็ดแคปซูลจะไม่มีโลโก้สตาร์สันชัยแล้วที่สําคัญคุณทายของปลอมจะเป็น2แผงแผงละ10เม็ดถ้าท่านผู้ชม หรือผู้ผู้บริโภคพบในลักษณะแบบนี้ค่ะถือว่าเป็นของปลอมนะคะปลอมเลยถ้าใครเห็นแบบที่พี่ทายถืออยู่แบบนี้ใครเห็นแบบนี้จําไว้เลยนะคะของปลอมนะคะแล้วซองเล็กๆอย่างนี้จําไว้เลยค่ะนี่ของปลอมถ้าสองแผงแบบนี้ปลอมของปลอมนะคะเพราะว่าของแท้เนี่ยมีสองเดียวแผงเดียวคือยี่สิบเม็ดเท่านั้นคืออย่างนี้ครับท่านรองคุณเชฟค่ะผมอยากจะให้ท่านรองเนี่ย ชี้ชัดลงไปเลยครับว่าเอาดูจากกล่องภายนอกให้มันเห็นสังเกตที่ชัดๆไปเลยเพราะว่าข้างในเขาซื้อไปแล้วไปฉีกดูก็ไม่ได้ฉีกเขาก็ต้องเสียเงินซื้อเอาข้างนอกใช่ไหมเอาข้างนอกที่ชัดเจนคือสีก่อนคุณไทยสีแล้วก็โลโก้ของสตาร์ซานชัยสีจะไม่ชัดเจนจะไม่สดใสจะออกมนออกคล้ำถ้าออกถ้าสีแดงก็แดงแจ๊ แล้วต่อไปนี้นะคุณผู้ชมครับจะสังเกตได้ง่ายมากๆใใ่่เกี่ยวกับการดูของแท้ของปลอมเรามีเลนตัวเลนนะฮะเลนกันปลอมตอนนี้เรามีสองสเต็ปก็คือว่ากล่องที่เรายังไม่ได้ติดเลนเนี่ยมันจะมีลายโลโก้ของสตาซันชัยค่ะอันนั้คือกล่องยังเก่าอยู่อ่ายังเก่าอยู่ค่ะซึ่งก็คือของแท้นะครับของแท้แลวอ่ากล่องเดิมค่ะทีนี้เนี่ยเรา เราก็เพิ่มตัวเลนตัวนี้ขึ้นมาอีกค่ะตอนนี้เป็นใหม่ล่าสุดเลยครับผมสามมิติด้วยสามมิตินี่ซึ่งถ้าเกิดเราไล่ เราไล่ไฟอ่านี่คือรูปผู้หญิงนะครับใช่ค่ะรูปผู้หญิงแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์อ่ามันจะมีมันจะมีเขียนคําว่าของแท้รับประกันของแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วกลับมาอีกทีนึงอ่าแล้วกลับมาอีกทีนเป็นรูปผู้หญิงตาผมสีทองครับผมน้หลังสีน้ําเงินอ่าใช่ค่ะถ้าได้เจอแบบนี้แล้วไม่มีปลอมแน่นอนไม่มีปลอมแน่นอนค่ะนี่ไงเพื่อที่ว่าหลายคนเนี่ยสับสนใช่ตอนนี้แหละคลายความสับสนรู้แล้ว Astra. ทีนี้ถ้าสมมติว่าไปเจอที่อื่นท,ที่ไม่มีเลนนะคะ <Wein> <Olymp ian> ตอนนี้นะคะก็คือให้เราสังเกตที่สําคัญเลยสังเกตตรงตรงปั๊ม <world> ปั๊มกัดลายตรงนี้กับตัวโลโก้อยู่ในฟอยล์ค่ะอยู่ในฟอยล์จะเห็นเลยเป็นวงกลมเล็กๆๆเป็นรูปบริษัทสตาร์ันทเพราะว่าเพราะว่าล็อตแรกที่ปล่อยออกไปเลนตัวนี้ยังไม่มาเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าใครหลายคนที่บอกเอ้าดูในมือตอนนี้ไม่มีเลนอันนี้อย่าเพิ่งตกใจว่าเป็นของปลอมหรือเปล่าลองเช็คจะตต่อไปเดี๋ยวเขาจะปล่อยแล้วจะเริ่มปล่อยแล้วแต่อันเนี้ยแต่อันเนี้ยเป็นล็อตใหม่เขาปล่อยแล้วนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้คือสเต็ปถ้าสมมติว่าคุณเจออันเนี้ยของแท้ช แต่ถ้าคุณไม่เจออันนี้อย่าเพิ่งเอ๊ะของปลอมหรือเปล่าลองดูสเต็ปต่อไปดูสีดูโลโก้โลโก้สตาสันชัยค่ะถ้าไม่มีโลโก้อย่าซื้อนะคะถ้าเขาซื้อไปแล้วเนี่ยสมมุติถ้าเขาซื้อไปแล้วเนี่ยเขาก็พิสูจน์ได้คือการแกะออกมาดูข้างในถ้าเป็นสองแผงปุ๊บปลอมทันทีอย่าไปรับประทานเด็ดขาดแล้วถ้าเจอของปลอมเนี่ยให้โทรเข้ามาที่บริษัท ค่ะให้โทรเข้ามาบอกมาแจ้งว่าซื้อที่ไหนใช่ค่ะเพราะว่าอะไรคะพี่เจี๊ยบ085 306 306 6515 6515เจอของปลอมที่ไหนโทรมาเบอร์นี้ได้เลยใช่ค่ะค่ะแล้วถ้าเกิดว่าไปเจอของปลอมเนี่ยแจ้งแจ้งมาท่านใดหรือว่าตัวแทนจำหน่ายท่านใดที่จำหน่ายของปลอมอยู่ณตอนนี้ค่ะ ถ้าเกิดบริษัทจับหรืออะไรเนี่ยดำเนินคดีตามกฎหมายหมดเพราะว่าเราได้ลิขสิทธิ์ตัวคาราพัะเป็นลิขสิทธิ์ของสตาสัญชัยแต่เพียงผู้เดียวซึ่งมีโทษจำคุก1ิปีนะคะวัวโตเลยครับใช่ค่ะเพราะฉะนั้นอย่าทำเลยค่ะไม่คุ้มนะคะแลวถ้าคุณไปกินของปลอมเนี่ยจริงๆเสียเงินต่างกันไม่เท่าไหร่หรอกของปลอมเราก็ไม่รู้เท่าไหร่ครี่ยแปลกนะแปลกมากว่า ทำไมคุณไม่ไม,ไม่ไม่ซื้อที่มันของแท้แต่เพื่เมเงินนิดหน่อยกูได้ของแท้คือ,คอประชาชนทั่วไปหรือผู้บริโภคเนี่ยเขาจะไม่มองหรอกว่าอ่าอันไหนแบบ อันไหนราคาถูกก็เอาอ่ะไม่ไม่รู้หรอกจริงหรือปลอมแต่เอาถูกไว้ก่อนสามร้อยอย่างเงี้ยสามร้อยสามร้อยห้าสิบสองร้อยแปดสิบสองร้อยเก้าสิบมีแล้วมาซื้อของเราหกร้อยเก้าสิบใช่ไหมเขาโอ้โหทำไมต่างกันเป็นครึ่งเลยก็ต้องซื้ออันนี้คนนี้เจ้าของก็บอกโอ้ยแท้แน่นอนหรือเอากล่องมาเปรียบเทียบดูดูไปดูมาเขาไม่ได้ดูสังเกตดูไอ้ตัวรายละเอียดรายละเอียดเขาก็ต้องซื้อไปที่สําคัญนะก็คือว่าอยากจะแนะนําให้ท่านผู้ชมที่ดูรายการเนี่ยให้ซื้อทางรายการทีวี นั่นแหละดีกว่ามันจะได้ชัวร์เลยชัวร์เลยอ่านะคะบางทีสบายมากตามห้างหรือตามร้านขายยาเราไม่รู้ไงแต่ถ้าโทรแต่ถ้าดูรายการทีวีแล้วสั่งซื้อทางทีวีชัวร์ที่สุดลชัวร์ที่สุดเลยโดยเฉพาะปิ้งชานลกบพีโรชานเลเนี่ยตรงนี้มีตรงนี้นะสบายเลยคุณผู้ชมครับสบายเลยคุณไม่ต้องไปดูอะไรมากเลยนี่สังเกตเนี่ยพอพิกใหมาอีกนิดนึงเป็นของแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์พิกมาอีกนิดนึงเป็นตุ๊กตา ะะเพราะฉะนั้นเนี่ยไขข้อข้องใจแล้วนะคะอันไหนของแท้อันไหนของปลอมดูให้ชัดดูให้แน่ใจหรือถ้าใครสงสัยก็โทรมาสอบถามได้กับตัวแทนจาหน่ายแล้วกันนะคะ<ช>เ<ข>พราะฉะนั้นเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยนะคะถ้าคุณไปกินของปลอมเนี่ยสิ่งที่จะเกิดขึ้นมาเนี่ยเราไม่รู้เลยเอาเป็นว่านี่ก็ค่ะเป็นวิธีที่สังเกตกันได้ง่ายๆเลยนะคะมีอะไรสงสัยก็โทรมาสอบถามกับตัวแทนจําหน่ายได้แล้วกันนะคะ <c oughs> อย่ายลืมค่ะ <c oughs> เป็นอะไรคะพี่ไทย,เ,ยเปอะไรเลี้ยของปลอมเข้าไปหายใจไม่ออกไม่ได้ถ้าไม่อยากเป็นแบบ S <S <S นีอย่าไปกินของปลอมเด็ดขาดนะคะเอาเป็นว่าของแท้เนี่ยราคาพระหยสุดๆหกรบาทซื้อ4แถม1 2ึ6งบาทรีบแล้วกันนะคะตรวจสอบดูให้ดีว่าคุณทานอยู่ที่มีอยู่ในบ้านข<ช>องจริงหรือของปลอมอถ้าไม่ชวช์โทรตามตัวแทนจำหน่ายเ,เอาวันนี้เก,กิ่มากๆต้องขอบคุณท่านรองประธานบริษ,ษัทสตชันชัยนะคะคุณเจ๊พ,พัชดาผอดสีแก้วค่ะขอบพระคุณมากค่ะสวัสดีครับท่านรองครับเอาล่ะค่ะวันนี้นะคะเวลาของรายการเลยที่พิงหมดแล้วค่ะพบกันได้ใหม่ในวันและเวลาเดียวกันนี้นะคะเราทั้ง3าคนต้องขอตัวลาไปก่อน่ะคะสวัสดีคครับุณ ขอบคุณที่ติดตามชมรายการครับ